นายกคะ ท่านนายกคะ คือ สื่ออยากจะรอบนี้ <laughs> เพื่อที่จะได้สบายใจกันกัน กันได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวพิจารณานะ เราไปพิจารณาต่อไปนะ ว่าเหตุผลและความจำเป็นในการตรวจนะครับ มันอาจจะมีวิธีการตรวจอีกหลายรูปแบบนะ ก็สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ตลอดจนประชาชนที่ติดตามข่าวสาร ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่สองในวันนี้นะครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในรอบใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นที่วิตกกังวลของทั้ง ประชาชนและรัฐบาลกับทุกภาคส่วนนะครับทำให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอีกมากมายนะครับทั้งนี้ก็เราก็จำเป็นต้องมีการปรับมาตรการอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ทั้งมาตรการในการสกัดกั้นควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดต่างๆนั้น รวมความถึงเรื่องการรักษาการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถรับได้ควบคุมได้อยู่ในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ประจำวันนั้นจะมีมากก็ตามแต่ทั้งนี้สาเหตุก็คือเนื่องจากเรามีการตรวจเชื้อในวงกว้างในเชิงรุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็นำคนเหล่านั้นเข้าสู่ในระบบการควบคุมการรักษานะครับการป้องกันการแพร่ระบาด อันนี้วันนี้ก็มีการประเมินสถานการณ์อย่างอย่างใกล้ชิดนะครับวันต่อวัน แล้วก็มาตรการต่างๆนี้ก็จะออกมาเป็นเดือนต่อเดือนนะหรือเร็วกว่านั้นถ้าหากว่ามาตรการที่ออกมาแล้วไม่ได้รับการตอบสนองจากทุกภาคส่วน ในการนำสู่การปฏิบัตินะครับ ในส่วนของการเข้มงวดกวดขันการกระทำความผิดจากการลักลอบเล่นการพนันบ่อนต่างๆเหล่านี้ได้มีการติดตามจับกุมดำเนินคดีมีผลจำนวนมากขึ้นนะครับทั้งนี้ก็เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนด้วยกันนะครับในฐานะที่เราต้องทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของวัคซีนวันนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องการจัดหาวัคซีนวันนี้ก็เราก็ยืนยันในจำนวนวัคซีนที่เราสั่งจองไปแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องดูในเรื่องของประเทศต้นทาง เขาด้วยที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างๆซึ่งวันนี้ก็มีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนะครับก็คาดว่าจะน่าจะได้รับตามกำหนดเวลานะครับเมื่อได้รับตามกำหนดเวลามาแล้วเราก็กำหนดว่าเราจะฉีดกันยังไงฉีดใครแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ในการเข้าถึงวัคซีนทุกคนนะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับจำนวนวัคซีนที่จะทยอยเข้ามาตามลำดับนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียว นะมันต้นทางมันเริ่มมาจากนอกประเทศแล้วมาผลิตนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตในประเทศไทย นะครับซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันหน้านั้นก็อาจจะมีการ เพิ่มในเรื่องของการผลิตถ้ามีวัคซีนตัวอื่นเพิ่มมาอีกแล้วก็มีการเจรจาทุกประเทศนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเราจะต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการ อย่างเคร่งครัดตั้งการไว้สูงถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับก็ต้องระวังเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาให้ได้ในจำนวนที่เป็นมาตรฐานของสาธารณสุขนะครับ ในส่วนของการพัฒนา วัคซีนในประเทศก็เช่นเดียวกันแล้วหนุนให้สถาบันทางการแพทย์อยู่หลายแห่งด้วยกันในขณะนี้มีงบในการวิจัยและพัฒนานะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนซึ่งจะต้องดำเนินการต่อเนื่อง รัฐบาลก็สนับสนุนพร้อมทั้งก็เตรียมที่จะต้องสนับสนุน บริษัทอื่นๆในการที่ฉีดวัคซีนคงไม่ใช่เฉพาะวัคซีนโควิดนะเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการผลิตวัคซีนอื่นๆด้วยในอนาคตนะครับ ในเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานในขณะนี้ทั้งฝ่ายความมั่นคงด้านสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานต่างๆก็ได้เอาทุกอย่างมาบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด ไม่ว่าจะในโรงงานหรือในพื้นที่ต่างๆที่มีแพร่ระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่ของสมุทรสาครใช่ไหม พูดถูกกันแล้ว ชอบพูดจังหวัดผิดทุกทีนะมันใกล้ๆเคียงกัน วันนี้ก็มีการ ดำเนินมาตรการผ่อนคลายไปหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวโฆษกก็จะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ การเปิดสถานที่ทำการการเปิดโรงเรียนซึ่งจะต้องมีการเฉพาะออกมาทุกคนต้องปฏิบัติตามเหล่านี้นะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามก็คงจะต้องปิด นะครับเป็นเฉพาะรายเฉพาะแห่งไปเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยนะครับผมได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนการที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้าไปตรวจสอบนะให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นไม่ว่าจะสถานที่ต่างๆที่มีการผ่อนคลายไปแล้วนี้นะครับและจะมีสายตรวจมีต่างๆมากขึ้นในสถานที่ต่างๆเหล่านั้นที่มีความเสี่ยง นะมีสายตรวจของตำรวจทหารต่างๆนะตรวจสอบในพื้นที่ถ้าสถานที่ใดที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการนี้ก็ต้องถูกดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับ เรื่องของการเรียนการสอนเช่นเดียวกัน คือวันนี้เรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้กระทรวงศึกษาได้พิจารณาแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วนะครับก็ขอความมือด้วยนะครับ ก็พยายามจะทำให้ทั่วถึงให้มากที่สุด เพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยขึ้นอยู่กับสสจจังหวัดด้วยนะครับวันนี้ก็ทราบว่าจะมีการ เอ่อถ้ามันมีพื้นที่แพร่ระบาดมากอาจจะเรียน วันเว้นวัน วันเว้นสองวันอะไรก็แล้วแต่แล้วใช้การเรียนออนไลน์เสริมเข้าไปนะครับวันนี้เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้เข้าถึงให้ได้ ผู้ปกครองก็จำเป็นต้องต้องเหนื่อยหน่อยตอนช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกันนั่นแหละ นะในส่วนของสถานการณ์ที่จังหวัดสมุทรสาครวันนี้เราก็ได้มีการปรับระดับของจังหวัดต่างๆเป็นสี่ระดับด้วยกันเดี๋ยวคงชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งนะครับ จังหวัดที่มีความเสี่ยงมีความเข้มข้นในการดูแลในการเข้มงวดก็ยังคงเป็นสมุทรสาคร เป็นหลักนะครับกับกรุงเทพมหานครก็ในส่วนที่ที่ติดต่อกับสมุทรสาครเราต้อง control ตรงนี้ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้ได้แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้นะครับตรงอื่นก็ ระมัดระวังสกัดกั้นแก้ปัญหามาตรการถ้าทุกคนเคารพมาตรการผมว่ามันจะคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับเหมือนครั้งแรกๆที่เราผ่านมานะครับ ในส่วนของเรื่องการวิจัยและพัฒนาเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมบอกแล้วว่าเราจะต้องพัฒนาทั้งในส่วนของ เอ่อวัคซีนในการผลิตเองในการที่จะมีโรงงานผลิตเองนะครับ เพราะวันนี้มาตรฐานก็ยังเข้ามาตรฐานได้เพียงเพียงในไม่กี่แห่งของเรานะทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ไปพูดถึงตรงนี้ วันนี้หลักๆก็คือในเรื่องของการผ่อนคลาย ในบรรดาสถานประกอบการธุรกิจต่างๆแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นปกติของประชาชนโดยรวมแต่ทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าปกปิดนะแล้วก็เฝ้าระวังในการไปในสถานที่ต่างๆที่ผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังมากที่สุด นะครับการดื่มสุราหรือการต่างๆก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วยแล้วกันก็เหมือนกับการระมัดระวังเรื่องการจราจรนั่นแหละนะรักตัวเองรักครอบครัวรักคนอื่นเขาด้วย นะเอาไปแพร่เชื้อคนอื่นหรือไปรับเชื้อมาแล้วก็แพร่ มันเป็นความรับผิดชอบของของทุกคนนะนะ เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยมาตรการต่างๆด้วยเจ้าที่ที่จำนวนจำกัดนะเพราะฉะนั้นประชาชนส่วนใหญ่นะจะเป็นผู้ที่ ที่ ทำได้ดีที่สุดนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับในช่วงที่ผ่านมาและที่จะร่วมมือกันต่อไปนะครับ สำหรับในเรื่องการสอบถามวันนี้เรื่องของกรณีการปิดกิจการโรงแรมอันนี้ไม่มีปิดสองอย่างคือปิดโดยรัฐสั่งปิดนะครับส่วนการสั่งปิดหรือการปิดเองวันนี้ผมก็ให้ให้ดำเนินการตรงนี้แล้วไปดูแลเพื่อจะได้เข้าในเรื่องกติกาการใช้ กองทุนประกันสังคมส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือ ถ้าจำเป็นก็ทางกระทรวงคลังก็จะเตรียมเตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้ให้วันนี้ผมก็ทราบทางกระทรวงแรงงานได้แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะมาตราสามสิบสามมาตราอื่นอะไรก็ตาม ก็มีเหลือประมาณสักเก้าล้านคนเศษนะประมาณสิบล้านนะที่ผมได้ทราบยอดในปัจจุบันนะครับ ท่านถามว่าใช้เงินส่วนไหนเงินส่วนไหนมันจากส่วนไหนก็ต้องกระทรวงการคลังเลยถึงงบประมาณสิครับนะ มันจะหาจากที่ไหนนะ การฉีดวัคซีนโดสแรกก็ถ้ามาก็ฉีดได้ ตามกำหนดนั่นแหละนะถ้าเขาส่งมา ตามที่เจรจาไว้แล้วเดิมใช่ไหม แล้วก็คืออยู่วัคซีนเนี่ยเราก็พร้อมจะฉีดตลอดเวลาแหละวันนี้ก็ให้ทำแผนในเรื่องของการแจกจ่ายในการเตรียมการฉีดวัคซีนในการสร้างการรับรู้นะครับตามที่เราเจรจาไว้ถ้าได้เข้ามาก็ตามนั้น นะหรืออาจจะมีการปรับแผนบ้างอะไรบ้างก็เป็นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตามสถานการณ์นะครับ เรื่องต่อไป เรื่อง สหภาพยุโรปยุโรปก็ฟังเขาไว้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของของ ของกลุ่มสหภาพของเขาใช่ไหม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาโดยถี่ถ้วนนะครับ เพราะเราก็ทำเต็มที่แล้วในเรื่องของการเจรจาในการตกลงในการรับในการซื้อต่างๆก็แล้วแต่ครบถ้วนหมดแล้วล่ะนะทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางเขาด้วยนะครับ ผมก็หวังยิ่งว่าทุกอย่างจะได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เรื่อง หวั่นไหวก็ตีฝ่ายค้านที่ไม่วางใจผมไม่หวั่นไหวผมไม่ใช่คนตกใจง่ายอยู่แล้วนะผมเป็นทหารมาก่อน นะและควบคุมบัญชาคนจำนวนมากอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมาหลายหลายครั้งด้วยกันผมคงไม่ใช่คนใจอ่อนนะนะหวั่นไหวไปทุกเรื่องคงไม่หวั่นไหว นะก็ทุกคนเข้มแข็งดีโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็ร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะเตรียมชี้แจง นะในส่วนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เรื่องเนื้อหาเรื่องสถาบันผมก็คิดว่าทุกคนก็ ก็ดูอยู่แล้ววันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องเบี้ยเบี้ยสูงอายุ วันนี้ก็ต้องดูว่ากติกากฎหมายกฎระเบียบมันมีไว้อย่างไรอยู่มันมีกฎอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงานก็ผมให้พิจารณาการแก้ปัญหาไปเป็นขั้นเป็นตอนนะอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบอะไรบางอย่าง นะทั้งนี้กำลังหารือกันอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะนะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่า ถ้ารู้อะนะว่าตัวเอง ทำไม่ถูกอะไรต่างๆก็ก็ยกเลิกซะ นะไม่งั้นมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมกันเรื่องธรรมดาทุกคนก็รู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรมันก็ต้องพิจารณากันไปตามความเหมาะสมนะเพราะนั้นเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของมันภาครัฐนะเพราะนั้นมันมันมีสองด้านเสมอนะ ก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วย หลายเรื่องก็เช่นเดียวกับกฎหมายทุกตัวนะมันมีกฎหมายทุกคน แล้วก็ จริงๆแล้วเขาก็เขียนไว้ว่าคนไทยทุกคนต้องเคารพกฎหมาย นะต้องต้อง แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรมาก็ไปต่อสู้กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันมาเราก็พยายามจะแก้ไขในเชิงบริหารให้ได้ด้วยก็แล้วกันนะขอบคุณนะจ๊ะ อื่นๆเดี๋ยวฟังจากทางโฆษกเนาะ
ท่านนายกคะขอขอเพิ่มเติมเรื่อง คือประเด็นร้อนตอนนี้ค่ะ ที่มันมีการเปิดเปิดเผยเอ่อ เรื่องของการจัดปาร์ตี้ออกมาอีกอีกรอบนึงก็เป็นปาร์ตี้ของคนกลุ่มนี้ค่ะท่านนายกแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการ
ก็ตามกฎหมายกฎหมายเขาว่าไงว่าตามนั้นแหละ ก็อย่างน้อยเขาก็สังคมก็ต้องก็ต้องก็ต้องเตือน ก็ต้อง บอกเขาอะเพื่อนฝูงอะไรต่างๆก็ต้องบอกเขานะมันไม่ถูกต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยใช่ไหม มันก็มีหลายคนนะหลายภาคส่วนไม่ใช่รายนี้รายเดียวหรอกนะรายอื่นที่อาจจะยังไม่พบก็ได้ใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าไม่ไม่ควรจะไปพื้นที่เสี่ยงไม่ควรจะไปทำอะไรให้เกิดกิจกรรมที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดก็ทุกคนก็รู้แก่ใจอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าตัวเองทำอะไรทุกวันน่ะไปไหนมาไหนทำอะไรบ้าง ไปพบปะใครบ้างนะไปทำอะไรที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดหรือเปล่าเขาก็บอกมาตรการหมดอยู่แล้ว แต่ยังฝ่าฝืนก็ต้องไปว่ากันมาว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปที่รองนายกอธิบายไปแล้ว นะผมไม่อยากเกิดความขัดแย้ง เข้าใจไหม งานนี้มีไม่มีพระเอกอะนะ ถ้ามีพระเอกเมื่อไหร่ก็มีผู้ร้ายเมื่อนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นพระเอกก็คือคนไทยทั้งประเทศเป็นพระเอกไปด้วยกันในเรื่องการแก้ปัญหาโควิดระยะที่สองเนี่ยโอเคไหมล่ะ รวมทั้งสื่อด้วยนะช่วยกันด้วยช่วยกัน พูดในสิ่งที่มันสร้างสรรค์น่ะนะมากกว่าในเรื่องของความขัดแย้งถ้าเราเปิด รูมการขายการขัดแย้งไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีจบอ่ะทุกเรื่องอ่ะทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นะแน่นอนมันมีมันไม่มีทางที่จะให้คนเห็นชอบไปด้วยกันได้ทุกคนอยู่แล้วแต่มันต้องเอาสิ่งที่มัน ไม่เข้าใจนะมาอธิบายที่ว่ามันมันมันอะไรมันคือปัญหาอะไรมันคือสิ่งที่ต้องร่วมมือกันช่วยกัน นะรัฐบาลจำเป็นต้องฟังทุกภาคส่วนนะนะทั้งฝ่ายเห็นด้วยเห็นต่างเลยผมไม่ใช่ศัตรูของใคร ผมไม่ต้องการแบ่งแยกคนไทยเป็นสองฝ่าย นะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ก็ขอให้ขอให้เลิกเขาเถอะนะก็เตือนกันไว้แค่นั้นเอง โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะนี่เป็นเรื่องของ สาธารณสุขอีกเศรษฐกิจอีก ความมั่นคงอีกท่านทั้งหมดอ่ะแล้วฝ่ายตรงหมดนายกอ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ต้องการ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ